เลื่อยยนต์YAMASHI 11.5 นิ้ว 0.85 แรงม้า ประสบการณ์การเลื่อยที่ยอดเยี่ยมและทนทานทุกงาน สวัสดีครับ แนะนำเครื่องมือช่างสำหรับใช้งานครับ YAMASHI เลื่อยยนต์ 11.5 นิ้ว 0.85 แรงม้า โช่ 11.5 เกรดดี จัดทำจากวัสดุคุณภาพ เหมาะสำหรับงานเลื่อยทุกรูปแบบและมีความสามารถในการเปลี่ยนใส่บาร์ใหญ่ เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานของคุณYAMASHI เลื่อยยนต์เลื่อยโซ่ยนต์บาร์ 11.5 กำลัง 0.85 เลื่อยไฟฟ้าแรงม้าเลื่อยไฟฟ้าโช่ 11.5 เกรดดี ด้วยสมรรถนะเหนือระดับดังนี้ บาร์ยาว 11.5 นิ้ว ทำให้สามารถทำงานกับพื้นที่ใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ 2 จังหวะความเร็วรอบทำให้มีการเลื่อยได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ กำลัง 0.85 แรงม้า เพียงพอสำหรับงานที่ต้องการความแรง สะดวกสบายและสมบูรณ์ สามารถใช้เชื้อเพลิงเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์และผสมน้ำมันออโต้ลูป 2T ในอัตราส่วนที่ต้องการ สามารถเปลี่ยนใส่บาร์ขนาดใหญ่ได้ตามความต้องการของงาน ความทนทานและคุณภาพ ผลิตจากวัสดุคุณภาพดีที่มั่นใจได้ในความทนทานและการใช้งานที่ยาวนาน มาพร้อมกับเกรดดีหนึ่งเส้นที่แสดงถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่สูงขึ้น โดยสรุปแล้วYAMASHI เลื่อยยนต์เลื่อยโซ่ยนต์บาร์ 11.5 ฟกำลัง 0.85 เลื่อยไฟฟ้าแรงม้าเลื่อยไฟฟ้าโช่ 11.5 เกรดดี คือเครื่องมือที่มีสมรรถนะสูง สะดวกสบายในการใช้งานและมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมสำหรับงานทุกชนิด สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้และทนทานตลอดการใช้งาน สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ